ผมเองเนี่ยจะนำทุกท่านมา สัมผัสและมาเรียนรู้กันนะครับเรื่องของน้ำนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย เราจะมา ดูนะครับว่า ในถังนี้นะครับมีน้ำอยู่จำนวน200 ลิตรนะครับแล้วก็เป็นน้ำที่ สั่งมาจาก สถานที่นะครับที่ มีการขออนุญาตในการทำน้ำ ดื่มนะครับเพื่อที่จะจัดส่งไปตามบ้านเรือนของประชาชนนะครับ ซึ่งก็เป็นน้ำถังธรรมดาถัง20 ลิตร และทีนี้ในถังนี้นะครับก็จะจุน้ำประมาณ11ถังนะครับทีนี้เนี่ย ในระบบของการ ดูดน้ำนะครับที่ผ่านการกรองมาจากโรงงานแล้วนะครับ เข้ามาในเครื่องตัวนี้ เป็นเครื่องมอเตอร์นะครับดูดเข้ามาในตัวกรองนะครับ ตัวกรองตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 4 6 7 ท่อกรองนะครับ7ท่อกรองตัวนี้เนี่ย จะมีท่อกรองตัวหนึ่งนะครับที่ผ่านมาจากน้ำ เนี่ยผ่านมาจาก ของมอเตอร์นะครับแล้วก็จะมาเข้าตัวกรองตัวแรกซึ่งมีความละเอียดมากนะครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวกรองตัวนี้ นี่เป็นตัวกรองตัวแรกนะครับที่น้ำเนี่ยจากน้ำที่กรองแล้วเนี่ยที่เรามานำใส่ถัง แล้วก็มาลง สู่ท่อกรองนะครับ ด่านแรกก็คือตัวนี้ เนี่ยกรองน้ำได้โดยประมาณนะครับ 80,000 ลิตร 80,000 ลิตรเราถึงจะเปลี่ยนไส้กรองครั้งหนึ่งไส้กรองตัวนึงก็จะประมาณ 3,000 กว่าบาท นะครับก่อนที่จะเข้าไปในท่อนะครับเป็นท่อกรองคาร์บอนกรองคลอรีนแล้วก็กรองพวกตะกั่วสารประหลอดสารต่างๆนะครับที่อยู่ในน้ำซึ่งเป็นตัว ที่เป็นตัวสกปรก นะครับแล้วก็ จะมีท่อนะครับท่อตัวหลังเนี้ยจะเป็นตัวที่จะทำให้น้ำเป็นน้ำแร่นะครับจะมีหินปะการัง ซึ่งตัวนี้ เดี๋ยวจะมาถอดตัวนี้เอาดูนะครับนี่ก็ประมาณ7 วันนะครับ7 วันเนี่ยเราจะถอด ทำการล้างครั้งหนึ่งนะครับ ด้านล่างจะมีน้ำ อยู่นะครับเดี๋ยวเอาน้ำนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะถอดท่อ ออกมาให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าน้ำที่สะอาดแล้วเนี่ยเวลาเราเอามาตรองเนี่ยประมาณ7 ถึง 10 วันนะครับมันจะอยู่อย่างไร เนี่ยครับ เนี่ยจากท่อตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วนะครับข้างในท่อเนี่ยมันจะขาวเหมือนกับอันนี้นะครับจะขาวแบบนี้เลย แต่ทีนี้พอเราใช้เนี่ยประมาณสักประมาณ10 วันนะครับผมจะถอดล้างครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูนะครับเนี่ย ที่แดงๆนี้นะครับนี่ไม่ใช่สีมันนะครับมันเป็นตัวโคลนนะครับ มันเหมือนกับโคลนดินแดงประมาณ 80,000 ลิตรนะครับใช้เนี่ยเราจะเปลี่ยนท่อนี้ไส้ตัวนี้ทีหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้เป็น 2-3 แสนลิตรนะครับตัวนี้เนี่ยหลายปี นะครับ แต่ตัวนี้สำคัญตัวนี้เราต้องถอดออกมาทำความสะอาดนะครับเนี่ยน้ำเราดูน้ำว่าสะอาดแต่จริงๆแล้วมันไม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ล้างนะครับ เรามาดูน้ำในนี้นะครับ เนี่ยผมเอาน้ำใส่ใน กะละมังนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานี่ล้างดูนะครับว่ามันจะออกมาอย่างไรน้ำเนี่ย ตัวนี้เราใช้เกลือผงนะครับใช้เกลือผงในการล้าง เธอหยิบเกลือผงกันดิ นี่ครับตัวนี้คือเกลือผงนะครับใช้ล้าง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยท่อเนี่ยมันจะมีความละเอียดของรูนะครับที่จะกรองน้ำเนี่ยละเอียดมาก นะครับใช้เกลือผงเนี่ย เราจะใช้เกลือผงเนี่ยโรยนะครับโรยบนท่อตัวนี้ ล้างง่ายๆนะครับล้างง่ายๆเนี่ยใช้เกลือผงธรรมดาที่เรากินใส่อาหารเนี่ยครับ เกลือผงเนี่ยมันจะคายนะครับแล้วมันจะสามารถที่จะเอาสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาจากท่อได้ นะครับเนี่ย พยายาม เอากลิ้งให้ทั่วๆนะครับ10 วันนะครับประมาณ10 วันเนี่ย ผมจะถอดตัวท่อแรกตัวนี้ล้างทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับดู ถ้าเราไม่มีท่อตัวนี้เนี่ยไอสิ่งสกปรกเหล่านี้มันจะเข้าไปอยู่ในตัวเรานะครับ เนี่ยครับมาดูได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่มีการตัดต่อนะครับ ทุกอย่างเนี่ย เราจะทำเนี่ยถ่ายทอดสดหมดเลย เนี่ยครับ ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลาเราล้างน้ำเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยน้ำ ท่อแรกนี้เป็นท่อที่มันสามารถที่จะกรองพวก ตัวตะกอนที่มันมีความใหญ่นะครับ ประมาณ 0.1 หรือ 0 ถึง 0.5 ไมครอนนะครับตัวนี้สามารถที่จะ กรองได้ เรามองน้ำบางทีว่าน้ำสะอาดนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่สะอาด ถ้าเราไม่มีตัวกรองเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายพวกตับไตนะครับพวกตับพวกไตเนี่ย ถ้าน้ำมีสารเคมีมันก็จะไปทำลายตับ แต่ถ้าว่าน้ำเนี่ยมีพวก ตะกอนเนี่ยมันจะไปทำลายไตนะครับ เนี่ยครับเนี่ย ล้างครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเราล้างสัก2 ครั้งหรือ3 ครั้งหนึ่ง เนี่ยครับอย่าไม่เชื่อนะครับเรื่องน้ำเนี่ย เราไม่ได้ทำธุรกิจนะครับแต่ต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้ และเล็งเห็นถึงความสำคัญของน้ำครับว่ามัน เวลามันเข้าไปอยู่ในเลือดมันจะเกิดปัญหานะครับน้ำที่สกปรกเนี่ยหรือน้ำที่เป็นกรดเนี่ย เพราะเลือดของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นด่างเท่านั้นนะครับถ้าเลือดเป็นกรดก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานความดัน นะครับพวกนี้เลือดเนี่ยมันจะมีความเหนียวเหนืดเยอะ แล้วเลือดจะดำนะครับแล้วก็จะแดงแบบคล้ำๆสีดำๆนะครับพวกนี้เนี่ย ความเหนียวของเลือดเนี่ยมันจะมีความเหนียวหนืดมากเพราะฉะนั้นเลือดจะสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้ นะครับนี่ครั้งที่สองนะ สำคัญมากนะครับเรื่องน้ำเนี่ยเราอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับเขาบอกว่าน้ำเนี่ย มันเป็นมหันตภัยร้ายที่จะ มาทำลายชีวิต น้ำเป็นเพชฌฆาตเทียบนะครับที่จะมาทำลายมนุษย์เราเนี่ยให้เป็นโรคมะเร็งให้เป็นโรคต่างๆได้ เนี่ยล้างสองครั้งแล้วนะครับเนี่ยสองครั้งมันอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราสามารถ จะล้างให้ทั้งอันนะครับ ทั้งท่อเนี่ย มันสามารถที่จะถอดออกมาได้ เนี่ยครับผมจะให้เห็นขั้นตอนได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือตรงที่เราไม่ได้ล้างที ตรงนี้ที่ล้างแล้วนะครับ ก็เอาเกลือผงโรยเข้าไปแล้วก็ล้างให้มัน ทั้งท่อนะครับทั้งท่อ อย่ามองว่าไม่มีความสำคัญนะครับน้ำเนี่ยบางทีเราเห็นใสๆเนี่ย แต่ภายในของมันเนี่ยบางทีมันจะปะปนไปด้วยพวกสารพิษสารเคมีนะครับที่ อยู่บนโลกเนี่ย มันซึมเข้าไปลงไปใต้ดินนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะดูดมาเป็นน้ำประปา ดังนั้นเลือดของเราเนี่ยถ้ามันมีสิ่งสกปรกเข้าไปเจือปนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เป็นโรคต่างๆนะครับ เนี่ยครับ ล้างสองครั้งก็พอนะครับสองครั้งก็ประมาณนี้ หรือเราอาจจะล้างสักครั้งก่อนก็ได้ครับลองดูนะครับ ล้างหลายๆครั้งเนี่ยมันจะ สีขาวมันจะ ขึ้นมา เนี่ยครับ ทางนี้ เดี๋ยวผมต้องล้างไปล้างน้ำสะอาดทีนี้ครับ เพราะว่าน้ำในถังเนี่ยตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เนี่ยครับ น้ำในถังอยู่อย่างนี้ฮะ เนี่ยล้างเข้าไปเนี่ย ดังนั้นเดี๋ยวท่อนี้อันสุดท้ายครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องไปล้าง ในน้ำที่สะอาดนะครับที่มีความใส เนี่ยครับ พอเราล้างปุ๊บเนี่ยสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะแห้งน้ำเนี่ยที่ล้างเนี่ย ที่ท่อนี้มันจะแห้งนะครับเพราะมันดูด น้ำมันจะดูดเข้าไป เรามองอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นรูนะครับว่ามันมีรูเนี่ยขนาดเท่าไหร่ แต่จริงๆมันละเอียดมากนะครับพอน้ำใส่ปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันจะซึมเข้าไปเนี่ยอยู่ข้างใน ข้างในนี้มันกลวงนะครับมันกลวงอยู่ เนี่ยครับกรรมวิธีขั้นตอนเนี่ยของท่อแรกเพราะนั้นเนี่ย ท่อแรกนี่มันจะดูดนะครับมันจะสามารถที่จะดูด สิ่งที่เป็นสารเจือปนนะครับก็คือพวกตะกอนอะไรต่างๆนะครับ ที่มีความโตเนี่ย 0.0 ไมครอนนะครับได้ก่อนที่มันจะเข้าไปใน6ตัวนู้นนะครับ6ตัวนู้นสะอาดแล้วนะครับสะอาดแล้ว พวกสารปรอท พวกคลอรีนพวกนี้นะครับจะไปกรองกับตัวที่2ที่3นะครับพวกคาร์บอน จะไปกรองสีกรองกลิ่นกรองรสนะครับให้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็จะมีตัวหนึ่ง2ท่อ ก็คือพวกหินปะการังนะครับที่เขาใส่ไว้เพื่อที่ให้น้ำเนี่ยเป็นน้ำแร่ แต่ตัวนี้สำคัญยิ่งนะครับตัวนี้พระเอกเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนก็เอาไปประกอบธรรมดานะครับเนี่ยประกอบ ง่ายๆนะครับมันมีเกลียวอยู่นะครับก็ใส่ไปปกติธรรมดา นะครับบิดนิดนึงไม่ต้องบิดให้แน่นแรงนะเดี๋ยวมันจะหัก เสร็จตรงนี้แล้วเนี่ย ด้านในนี้นะครับถ้าอยากจะให้เห็นนะมันดูไม่เห็นนะครับในท่อนี้มันก็เป็นท่อกลวงอยู่นะครับ น้ำจะอยู่ในท่อนี้นะครับแล้วมันจะอยู่ไอ้ตัวนี้จะดูดน้ำในนี้ครับจะดูดน้ำเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ไปล้างหน่อยนะครับ นี่ครับก็ล้างเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการประกอบนะครับก็เอาท่อเนี่ยใส่เข้าไปใน กระบอก ตัวนี้นะครับแล้วก็บิดบิดบิด บิดพอแน่นนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เอามาประกอบเนี่ยครับท่อแรกเนี่ย มันจะมีน็อตอยู่นะครับเราก็บิด ขันเกลียวเข้าไป นะครับ ขันพอแน่นนะครับขันพอแน่น ผมจะเสียบท่อเข้าไปนะครับ ทีนี้มันจะมีวาล์วอยู่นะครับตรงนี้มีวาล์วดักน้ำอยู่เมื่อกี้ผมปิดวาล์วนะครับไม่ให้น้ำตัวนี้เนี่ยมันไหลเข้าไปในท่อ พอเราใส่เสร็จเราก็เปิดวาล์วนะครับ เมื่อกี้น้ำนะครับ เมื่อกี้ที่ถอดล้างนะครับ เนี่ยน้ำที่ถอดล้างแล้วนะครับนี่น้ำคือที่ล้างแล้ว เนี่ยครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูตรงนี้ก่อนต่อ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเมื่อกี้น้ำเนี่ย เวลามันดูดนะครับมันดูดจากตัวนี้ดูดเข้าไปนะครับ เนี่ยดูดเข้าไปในท่อนี้นะครับแล้วมันก็เข้ามอเตอร์ จากมอเตอร์เนี่ย มันจะเข้ามาตรงนี้นะครับมีวาล์วอยู่เนี่ยวาล์วดัก แล้วก็ลง ลงมาที่วาล์วนะครับ มานี้ เนี่ย ลงมาที่วาล์วตัวนี้แล้วก็มาเข้าที่เครื่องนะครับนี่มี เนี่ยท่ออยู่เราเปิดวาล์ว น้ำนี้นะครับมันจะดูดเข้าท่อตัวที่ผมล้างเมื่อกี้นะครับ พอเข้าตรงนี้ท่อนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะส่งมาที่ท่อนี้ ส่งมาสองท่อนี้ส่งมาสองท่อนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับท่อนี้มันจะมีตัวต่ออยู่นะครับนี่ตัวนี้สายนี้นะครับ เนี่ยต่อจากท่อ เนี่ยจะเข้ามานะครับแล้วก็มา เนี่ย มาออกตรงนี้นะครับมาออก ท่อตรงนี้ นี่มาออกน้ำลงนะครับตรงนี้ผมจะเอาถังไว้สำหรับที่จะรองน้ำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับผมจะเสียบเมื่อกี้น้ำมันไม่ออกนะครับ เนี่ย เมื่อกี้น้ำตรงนี้มันไม่ออกก็เลยต้องถอดล้าง ประมาณ10 วันนะครับตรงนี้น้ำเนี่ยมันจะออกกับปิดกับรอย ทีนี้พอเราล้างแล้วเนี่ยทีนี้มาดูนะครับผมจะเปิดในตรงนี้มีก๊อกน้ำอยู่ พอเปิดปุ๊บเนี่ย นะครับดู เนี่ยดูน้ำ นี่น้ำจะออกแรงเลยนะครับนี่ประมาณ10 วันนะครับน้ำตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆรีลงรีลงนะครับเพราะว่าท่อเนี่ยที่ผมล้างเมื่อกี้เนี่ยมันจะตัน นะครับมันจะตัน นี่ตอนนี้ออกดีแล้วนะครับ น้ำตัวนี้จะเป็นน้ำแร่นะครับจะเป็นน้ำแร่เป็นน้ำแร่โดยท่อตัวนี้นะครับท่อตัวนี้สองท่อเนี่ยมันจะเป็นหินปะการังนะครับในทะเล นะครับหินปะการัง สองตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับกรองพวกสีกลิ่นรสนะครับ จะเป็นตัวกรองตะกอนด้วยนะครับรองจากตัวนี้ เนี่ยครับเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมเองเนี่ย ได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องน้ำนะครับเมื่อประมาณ เกือบ10 ปีที่แล้วมานะครับแล้วก็ได้มา ใช้ ในสิ่งที่เราเป็นความรู้นะครับและก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับทราบ ถึงกระบวนการของน้ำนะครับว่าที่เรามองว่าสะอาดจริงๆแล้วมันไม่สะอาดนะครับ เนี่ยก็ได้จะสะท้อนในสิ่งเหล่านี้นะครับไปให้ทุกท่านเนี่ย ได้ รับทราบและก็ได้รับรู้กันนะครับว่าให้ระวังนะครับน้ำคือเพชฌฆาตเงียบที่คอยทำลายคอยจ้องทำร้ายเรานะครับและทุกคนในครอบครัว มันคือระเบิดเวลานะครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องน้ำเนี่ยมันคือระเบิดเวลาจริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอฝากสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ให้กับทุกท่าน ได้ นำไปวิเคราะห์และก็ได้นำไปดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดูแลทุกคนในครอบครัวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ